สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมบอสเช่นเคยนะวันนี้ครับเราก็อยู่กับบรรยากาศธรรมชาติสบายๆดูด้านหลังผม เป็นวิวที่แบบว่าดีมากอยู่ในป่าอยู่ในเขาครับและแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ในป่าในเขากันเนี่ยเราก็ต้องมาพร้อมกับกล้องปกติผมไม่เคยมองกล้องพวกนี้เลยครับนี่กล้องเล็กๆแบบเนี้ยผมไม่ถือว่าเป็นกล้องนะผมเมื่อก่อนนะต้องบอกว่าผมเมื่อก่อนด้วยความที่แบบเราจับกล้องโปรมาตลอดเป็นกล้องแบบตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยกล้อง Canon EOS R5 หรือไม่ก็ Sony Mark 4 อะไรแบบนี้ผมก็เลยไม่เคยมองกล้องพวกนี้เลยครับแต่พอมีโอกาสได้ใช้เอ้ยมันดีนะมันดีผิดคาดเลยทุกคนและกล้อง2ตัวนี้ครับก็คือ Sony ZV-1 Mark II กับ Sony ZV-1 F ถามว่า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงก็ต้องบอกว่าตัวหนึ่งครับสามารถซูมแบบ Optical ได้ระยะเลนส์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 18-50 สำหรับ ZV-1 Mark II สำหรับ ZV-1 F1 ครับตัวนี้จะเป็นเลนส์ fix แล้วก็ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ 20 มิลซูมได้มานิดนึงถือว่าซูมได้แหละแต่ว่าเอาจริงๆมันก็คือการ crop ครับซึ่งการ crop เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเท่ากับการซูมแบบ optical เนาะแล้วก็ตัว hood นี่ครับ hood ตรงเนี้ย hood ข้างบนเนี่ยมันจะเป็น hood แบบดิจิตอลเราสามารถเอาไมค์พวกไมค์ที่มันเป็นของ Sony หรือเป็นของแบรนด์อื่นก็ได้นะที่สามารถเสียบบน hood เนี่ยแล้วก็สามารถส่งผ่านสัญญาณได้อะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ตัวเนี้ยสามารถบันทึกเสียงได้โดยที่ไม่ต้องมาเสียบสายแจ็คอะไรแบบนั้นให้มันยุ่งยากแต่ว่าตัว 1F เนี่ยไม่มีครับถ้าเกิดว่าจะเสียบไมค์เนี่ยก็คือต้องเสียบสายแจ็คอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นข้อที่ 1F เสียเปรียบอีกอันนึงที่ผมสังเกตได้ครับก็คือเรื่องของไมค์ข้างบนเนี่ยถึงมันจะเหมือนกันนะแต่ว่าฟีเจอร์ข้างในครับแตกต่างกันตัว 1F เนี่ยมันจะไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเสียงด้านหน้าด้านหลังอะไรแบบนี้เลือกไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 1 Mark II เนี่ยตัวนี้จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะโฟกัสแค่เสียงด้านหน้ากล้องเสียงด้านหลังกล้องหรือจะโอบล้อมอะไรแบบนี้ อันนี้คือเสียงจากไมค์กล้องนะจ๊ะจริงๆผมมีแผนว่าผมจะซื้อรถมอไซค์แต่ไม่เคยขับนะต้องลองดูก่อน รถทรงนี้กะจะซื้ออารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้เนาะไอตัว CL วะ
ประมาณนี้เลยพี่
ประมาณนี้เลยเหรอ
ไม่ใหญ่ครับเครื่องไม่สูงขนาดนี้
อันนี้มันใหญ่มากเลยทุกคน
เราไปลองข้างนอกกัน
ถ้าขับพี่ว่าแม่ง น่าจะเหนื่อยนะถ้าขับไปทำงานนะเดี๋ยวไปลองดู ว่าเข้าหรือเปล่าจริงๆผมเคยขับรุ่นเดียว อันนั้นจะเป็น Royal Enfield Super Meteor มันเตี้ยกว่านี้เยอะ มาดูกันเรื่องการสั่นอันนี้น่าจะสำคัญที่สุดสำหรับเรื่องการสั่นเนาะสาย vlogger ครับแน่นอนนะว่าเราต้องขยับเราต้องเดินตลอดเวลา แต่จากที่ผมสังเกตนะ ผมรู้สึกว่า One Mark II ตัวเนี้ยการสั่นดีกว่า อาจจะด้วยว่าเลนส์เขากว้างกว่า แล้วก็การเปิดกันสั่นแบบ Active เนี่ยมันจะเป็นการ crop เข้าไปครับ ภาพตัว One Mark II เนี่ยจะกว้างกว่าหน่อยหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันนิ่งกว่าด้วย ส่วน 1F เนี่ยผมมองว่ามันแคบนิดนึง และแน่นอนครับว่ากล้อง 2 ตัวนี้สามารถ flip จอได้แบบนี้ นี่ด้วยความเป็นกล้อง vlog เนาะก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลย หน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยครับ ลักษณะเหมือนกันหมดเลย ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย สามารถหมุนจอได้ พับนู่นนี่นั่นได้หมดเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นกล้องที่ใช้สะดวก มาก ๆ เลยนะสำหรับ 2 ตัวนี้ เรื่องการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดเนี่ยเท่ากันเดะเลยครับ ก็คือ 4K 30 เฟรมนี่คือสูงสุดแล้วนะ จะบอกว่ามัน <laughs> ยุคนี้นะคือแบบ 4K 30 คือน้อยแบบน้อยมากเลยอะไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ครับ ผมมองว่ามันน้อยเกินไป หรือถ้าเกิดว่าจะถ่ายแบบ Full HD เนี่ยเราก็จะถ่ายได้ Full HD 120 เฟรม 60 เฟรม แล้วก็พวก 30 เฟรม 24 เฟรมอะไรแบบเนี้ยสามารถถ่ายได้ แต่ผมจะบอกว่าการถ่ายวิดีโอแบบ 4K 30 เฟรมเนี่ยค่อนข้างจะมี rolling shutter เยอะมากครับ อันนี้คือเป็นปัญหามากสำหรับกล้องของ Sony A6000 หรือไม่ก็พวก ZV อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้หมดเลยครับ คือ rolling shutter เยอะมาก เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูนะ คือถ้าเกิดว่าเราเหวี่ยงไวๆอย่างเงี้ยพวกวัตถุที่มันเป็นเส้นตรง มันจะล้มหมดเลย อันนี้เป็นปัญหาแบบคลาสสิกสุดๆเลยผมว่าเราเจอปัญหานี้มาเป็น 10 ปีแล้วนะ คือก็ต้องเข้าใจนะ การเกิด rolling shutter เนี่ย มันเกิดจากการที่เซ็นเซอร์เนี่ยอ่าน เป็นเส้นจากข้างบน เราจะเห็นภาพแบบเต็มปกติอย่างนี้ เราอาจจะคิดว่ามันเก็บแบบภาพแบบเต็มภาพปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะทุกคน กล้องเลนเนี่ยมันจะเก็บแบบเป็นเส้นจากบนไล่ลงล่าง มันจะเหมือนสแกนอะปุ๊บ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 ลงมาอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เกิดความล่าช้าระหว่างด้านบนกับด้านล่าง มันทำให้ภาพเนี่ยเป็นเจลลี่เป็นวุ้นอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราเคลื่อนไหวเร็วๆแบบ pan เร็วๆอ่ะเราก็จะเห็นต้นไม้ตรงๆเนี่ยคือล้มเลย จะเอียงเฉียงอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องคุณภาพงานภาพ ผมมองว่าเป็นกล้องที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ส่วนใหญ่ผมจะถ่ายในโหมด auto ทั้งหมดเลย คือตอนแรกที่ผม anti กล้องตัวเล็กๆแบบนี้ก็คือว่ามันดูไม่ pro อย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน auto ทุกอย่างมัน auto หมดเลยอ่ะมันแบบว่าไม่เหมาะแก่การ manual เลยเนาะแต่พอได้ใช้จริงๆผมรู้สึกว่ามันง่ายนะแล้วมันก็ทำได้ดีด้วยทั้ง 2 ตัวเลยนะ ไม่แตกต่างครับสำหรับโหมดการถ่ายวิดีโอแบบ auto มี beauty ด้วยถ้าเกิดว่าใครชอบเนาะ beauty ก็มีหน้าเนียนเนียนกริบเลยก็มีเหมือนกันอ๋อและอีกอย่างหนึ่งที่ 1F ไม่มีก็คือตัว 1 Mark II ตัวนี้ครับ มันมี ND filter ที่ built in อยู่ข้างในทุกคนอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่สงสัยว่า ND filter คืออะไร คือเราไปถ่ายข้างนอกเนี่ยบางทีแสงมันเกินครับ ถ้าเกิดว่าแสงมันสุดจริงๆ ภาพมันจะแบบกระตุกกึกกึกกึกเป็นเฟรมมันจะไม่ smooth ใช่ไหมตรงนี้มันจะแก้ปัญหาด้วยการใส่ ND filter อย่างที่เราใส่อยู่ตอนนี้กล้องที่ถ่ายอยู่ก็ใส่ ND filter เหมือนกันนะ มันจะทำให้ motion การขยับ smooth เห็นไหมมันจะใช้ speed shutter ที่ต่ำได้ ตัวนี้มีมาให้แต่ว่า 1F ไม่มี ถามว่ามีมาให้แล้วมันดีขนาดนั้นไหมมันก็ประมาณนึงครับ แต่ถามว่ามันดีเท่ากับ ND filter ที่เราซื้อมาติดไหม มันก็ไม่นะ แล้วตัว Mark II เนี่ยมันก็จะไม่มีเกลียวให้เราใส่ ND ด้วยนะ แต่ตัว 1F เนี่ยมันจะมีเกลียวให้เราสามารถใส่ ND filter ได้ ผมบอกเลยผมลองใช้แล้วโคตรดีเลย ใช้ง่ายจัด คือเราจะใส่ ND filter เบอร์ไหนก็ได้ ผมมองว่าตัว F1 ได้เปรียบนะเรื่อง ND filter อะถ้าเกิดว่าใครซีเรียสแบบ motion อยากให้มันแบบ smooth อะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะต้องเลือก 1F มากกว่า เพราะมันสามารถใส่ได้หลายอัน สามารถเปลี่ยนได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นอันใหญ่อันเล็กเงี้ยเราก็ใส่อะแดปเตอร์ใส่เข้าไป ง่ายดีอ่ะ เออ มันแบบไม่รู้สิ ผมอาจจะเอียงเอียงไปทาง F1 ซะเยอะนะ อันนี้ต้องบอกว่ามันเกิดจากการใช้ส่วนตัวของผมจริงๆ ผมใช้แบบมานานแล้วทั้ง 2 ตัวนี้ ส่วนเรื่องปัญหาที่ผมเจอนะสำหรับกล้อง 2 ตัวนี้เลยครับแบบเป็นทั้งคู่เลยนะก็คือเรื่องแบตเตอรี่ คือแบตมันน้อย แบตมันน้อยมาก อันนี้ผมพูดตรงๆ ถ้าถ่ายแบบ 4K ครับแบตคุณจะหมดภายใน 1 ชั่วโมง <laughs> ถ่ายได้แค่ 1 ชั่วโมงครับคือแบตมันก็เล็กเดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่ครับมันคือแบตแบบนี้แบตก้อนเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ครับมันคือเบอร์เดียวกันครับมันคือแบตเตอรี่แบบเดียวกันเห็นไหมโอเคมาดูเรื่องราคากันบ้างดีกว่าสำหรับราคาเนี่ยต้องบอกว่ามีตัวหนึ่งที่ถูกมากแล้วก็มีตัวหนึ่งที่แพงมาก ตัว ZV-1 Mark II ตัวนี้ครับ ราคาจะอยู่ที่ 29,990 บาท ส่วนตัว 1F ครับจะอยู่ที่ 17,990 บาท เกือบครึ่งนะ ราคาก็แตกต่างกันพอสมควรครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเริ่มต้น เป็นแบบว่าเริ่มต้นเลยเพิ่งซื้อกล้องใหม่ๆเลยนะ ผมแนะนำครับว่าให้ลองดู 1F จะคุ้มค่ากว่า มันถูกกว่าครับ แล้วก็หลายอย่างเนี่ยมันก็แทบไม่แตกต่างกันเลย พวกสเปคพวกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกัน แบตเตอรี่ก็ตัวเดียวกัน ใช้งานได้ยาวนานพอๆกันครับ ผมว่า 1F น่าจะคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบตัวท็อปตัวเต็มอะไรแบบเนี้ยผมก็ยังไม่แนะนำนะสำหรับ Mark II ราคาเนี้ยผมว่ามันได้ ZV-E10 แล้วนะ ZV-E10 นี่ก็คือเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วย โอเคครับ ประมาณนี้ดีกว่าเนาะสำหรับกล้อง 2 ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดี แล้วก็การใช้งานเนี่ยมันแบบ auto อะคือทุกอย่างมัน auto ครับ ผมไม่ต้องปรับอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรแค่แบบเปิดกล้องกดถ่าย แล้วก็ชี้ไปอยากถ่ายอะไรคุณก็ชี้ไปดิอะไรแบบนี้มันง่ายไปหมดเลยแล้วก่อนจะไปเขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ช่องของเราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อไปครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย